หัวข้อต่อไปวิธีลงโทษทหารแพ้ศึกเรื่องต่อไปกลับมาที่เอกสารชิ้นนี้นะครับมหาราชวงศ์พงสาวดานพมา่าแปลโดยนายต่อนะครับคุณผู้ชมเขาเล่าไว้ว่าจุลศักราช 1089หรือประมาณพุทธศักราช2,270ประมาณนะถ้าเป็นในอยุธยาก็จะตรงกับสมัยสมเด็จพระเจ้าท้ายสะนะครับแล้วก็วงเล็บไว้หน่อยนึงว่าตอนนั้นเชียงใหม่เป็นเมืองขึ้นของอังวะอยู่นะครับผู้รักษาเมืองเชียงใหม่ได้ขูดรีดภาษีจากประชาชนอย่างไม่เป็นธรรมคุณผู้ชมชาวบ้านพากันหนีออกจากเมืองไปซ่อนตัวตามที่ต่างๆเต็มไปหมดนะครับ พระเจ้ากรุงอังวะทรงทราบข่าวนี้ก็โปรดให้มางแรนันทสูเป็นแม่ทัพเคลื่อนพลมาพร้อมไพร่ราบ2 0 0 0 0ช้าง5 0ม้า2 0 0 0ยกมาในวันจันทร์ขึ้นสองข้ามเดือน12ในปีนั้นและเข้าตีจนชนะกองทัพเชียงใหม่นะครับทีนี้เจ้าเมืองเชียงใหม่ก็ได้เอาเครื่องบรรณาการมามอบให้แก่มางแรนันทสูมันก็เหมือนเป็นการติดสินบนะ่ะ คุณผู้ชมว่างั้นนะครับเพื่อขอให้ทหารอังวะเนี่ยเลิกปล้นชาวเมืองและขอให้เลิกทัพกลับไปนะครับมับงแรนันทสูไม่รู้ทันกลอุบายของเจ้าเมืองเชียงใหม่นะครับก็สั่งถอยทัพออกจากเมืองเชียงใหม่เสียเจ้าเมืองเชียงใหม่เห็นว่าได้จังหวะนะครับก็เลยยกพลเข้าตีกองทัพ ของมางแรงนันทสูจนแตกพ่ไปคุณผู้ชมเรื่องนี้ทราบไปถึงพระเจ้ากรุงอังวะนะครับทรงพระพิโรธเป็นอันมากรับสั่งให้จัดทหารยกทัพไปตามจับตัวแม่ทัพนายกองมาให้หมดนะครับแล้วทรงกำชับว่าถ้าจับได้ตัวแม่ทัพนายกองทั้งหมดแล้วก็ให้ลงโทษด,ด้วยวิธีการสุดโหดคุณผู้ชมโหดขนาดไหนวิธีการลงโทษก็คือ ให้เอาไฟเนี่ยหลอมเงินแล้วกรอกใส่ปากเหล่าแม่ทัพในกองจนกว่าจะขาดใจตายคุณผู้ชมโหดไหมล่ะบรรดาแม่ทัพในกองได้ยินข่าวนี้เข้าแล้วก็พิจารณาแล้วว่าไม่ว่าจะทำยังไงก็คงจะหนีพระราชอาญาไม่พ้นเป็นแน่จึงตัดสินใจกินยาพิษฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิดกันทั้งหมด นั่นคือความโหดของการลงโทษแม่ทัพในกองที่แพ้ศึกเพราะความประมาทนะครับคุณผู้ชม